สาวหมอลำพาแซ่บกล่าวสวัสดีพี่น้องค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้เมนูตำกุ้งสุกจ้าพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อย บ่ใส่หลาย แซ่บๆนำกันจ้า ผักหลายหลายมื้อนี้ ข้าวปุ้นเส้นน้อยน้อย อืม กุ้งสะดุ้ง อืม สาหร่าย สาหร่ายสด อืม แซ่บ ตำบ่ได้ก็แซ่บบัดนั้นเนาะ แต่จักสิเซากินจั่งใดแหล้ว อืม ไฟบ่แจ้งปานใด มื้อนี้กินอยู่บ้านเจ้าของ อืม อืม กุ้งสะดุ้ง ว่าอยู่ลืมหยัง อืม น้ำเก๊กฮวย ชื่นใจ อืม แซ่บๆนำกันจ้ะ มีปูดองพร้อมมื้อนี้ สาหร่ายนี่ ลวกเอาเดะนี่ ลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นกรอบกรอบ กุ้ง ข้าวปุ้นดูดน้ำไปเบิดแล้ว โอ้ พี่น้ำมันมาขอนอยู่ฝั่งพี่ เนี่ย อืม สาหร่ายซื้อมาใส่หมูกระทะ อืม ตำน้อยโพด ว่าแม่นสิบ่มีผู้กินนำ ตำขึ้นแล้วแล้วเป็นตาแซ่บมีแต่ผู้อยากนำ อืม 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 นั่งบ่ค่อยถนัดปานใดแหม หายางมัดผมก็บ่มีจักเส้น โอ้เผ็ดอยู่เด้อ อืม แก้เผ็ด อู้ยเบิ่งแหน่ สาหร่าย แซ่บ ที่ซบโปบ่ล่ะ